ก่อนที่ไปจ่ายตลาดก็นั่งเว้านำ FC จักหน่อยก่อน อันนี้นะคะทุกคน มันสิเป็นอีหยังก็เป็นคูปองนะคะ ไปซื้อเขาไว้ก่อน เป็นคูปองกัน เวลาไปซื้อของอีหยังเขาก็สิแจกมาทุกปีนะคะ ก็สิเอาไปใส่อีหยังก็ไปใส่กล่องแล้วเขาก็สิจับฉลาก ถ้าซื้อของหลายเขาก็ให้หลายนะคะ สิให้ได้ทุกปี อันเนี้ยค่ะ อิหยังก็ บัตรคูปองไอ้ชิงรางวัลเขาอะเนาะ บัตรคูปองไอ้ชิงรางวัลเขาไอ้ประจำอำเภอเห็นไหม สิเป็นจั่งซี้ค่ะ ไปซื้อของก็เอาไปหยอดกล่องนำ ก็เลยมาเว้าทุกคนฟังว่ามันแม่นใบอิหยังว่าซั่นเด้ อันพระเอกหั่นล่ะ สเตฟานล่ะ ให้มาเว้าให้ทุกคนฟัง ไปบอก FC เด้อว่า ไอ้ประเทศฉันน่ะมีอันนี้ ไอ้ถึงไอ้สิ้นปีหยังไปซื้อของเขาก็แจกคูปอง แล้วก็ไปหยอดกล่องจับฉลาก ก็บ่เห็นถืกจักเทื่อดอกค่ะทุกคน เว้ย ใส่ชุดอันนี้อยู่ในบ้านมันก็ร้อนแล้วเนาะ เอาไปค่ะ พระเอกเอ้ย แล้วยังเนาะ วันนี้หนาวมากเลยค่ะทุกคน 5 องศา แต่เหมือน 20 องศาเลยค่ะ มีลมนะคะ ก็เลยหนาว ไปซื้อของประจำสัปดาห์ซั่นเด้ มื้อนี้ต้องใส่ชุดหมีเลยค่ะ หนาวค่ะ ถ่ายวิวให้ทุกคนเบิ่ง ก่อนจะไปขึ้นรถไปซื้อของค่ะ เย็นมากเลยค่ะทุกคน มื้อนี้ ลบแค่ 5 องศาเด้ค่ะ ลบลง 5 องศา แต่ว่าคืออยู่ในตู้แข็งนะคะ เพราะว่าลมแฮงค่ะ อุ้ย อันลบ 10 องศาก็ยังบ่ทันได้ว่าสิเย็นปานนี้ในความรู้สึก แต่มื้อนี้นะคะ ลบ 5 องศา เย็นเจี๊ยบ เจิมจะไปซื้อของหั่นล่ะค่ะ รอพระเอกไปเอารถอยู่ค่ะ ไปใส่เอาชุดอันนี้ออกมาใส่เลย ชุดอันนี้นี่กันหนาวได้ดีขนาดเลยค่ะ ชุดเนี่ย หนาวแบบว่าไอ้ 15 องศา ทางในก็อุ่นขนาดเลยค่ะ เสื้อกันหนาวตัวเนี้ยค่ะ มันจะมีอันแนวไอ้หยังเขาล่ะเนาะ เขาอยู่ประเทศหนาว มันก็เลยสิมีกันความหนาวได้หั่นล่ะ ก็เลยบ่หนาวเนาะ ลบ 20 ลบ 25 พวกเขาก็อยู่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าเขามีเสื้อผ้าอุ่นๆ เอา ยายเจิมกะมาพูด ก่อนรอรถพระเอก ก็มายืนคุยกับ FC ไม่เห็นหน้ายายเจิ้มมันมืดก็ดูหุ่นไปนะคะ <laughs> ยายเจิมบอกว่าหัวมวนคือเก่าล่ะค่ะ นี่แปลรถมาละ ขวดไปขายพร้อม ประโยชน์ เออเอายายเจิมล็อกประตูก่อน ไปเลยค่ะทุกคนซื้อของ ด้วยกันเลยค่ะหนาว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไปจ่ายอัน ตลาดประจำสัปดาห์ค่ะ เจอก็ว่าอยากหัวทุกคนตั้งบอกต้องหัวยายเจิม พระเอก เตฟาน สวัสดีครับ FC บ่ ฟันเล่าหรอทุกคน เอาเบิ่งแตหนากับพ่อแล้ว เตฟานเลยว่าอยากหัวเจ้า สิให้สวัสดีแขวหลออันใส่พลาสติกอันปลอมเราก็เจ็บแล้วค่ะเราก็เลยบ่ใส่ เออเอาก็ทาไปยามใดบ่ได้ใส่ของฟันแท้ เอาเบิ่งแต่หน้าก็พอทุกคน หนวดก็บ่โกนเนาะพ่อใหญ่เอ้ยเจ้า หนาวคักเด้อทุกคน ค่ะ ฟังยายเจิมเว้าผู้เดียวยายจ่อยในรถนี่ล่ะ ถนนหนทางก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะทุกคน มีเสาที่เขาปักไว้ แล่นยามคืน ไปสิทอด โอ้เขาใส่นั่นละตัวเนี่ย ถนนเขาก็สิใส่หิน ใส่หินให้รถแล่นน่ะสิบ่ลื่น
Skulle vi hämta upp oss?
นี่ค่ะทุกคน เจี๊ยบจะพาทุกคนไปหยอดขวดค่ะ ก็จะมีที่ให้หยอดนะคะ ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะคะ พระเอกก็จะเดินเข้าไป แล้วก็จะมีเครื่องค่ะ ขวดเบียร์ หยอดขวดโค้ก นี่ค่ะ ก็จะมีราคาบอก ขวดอีหยัง ขวดอีหยัง เนาะ อะไร อ๋อ 19 โครน เรื่องมันเข้าไปแล้วค่ะ อะไรเข้าไป นะ ยายเจิมก็ได้มาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนี่ล่ะค่ะ เราก็ยังสิ เราก็สิมีหม่องล้างมือ ล้างมือพร้อมเลยค่ะ ล้างมือ หม่องเช็ดมือ แล้วเขาก็จะมีหม่องกดค่ะ นั่น กดว่าแล้ว แล้วใบก็สิออกมาค่ะ ไปที่นี่ก็เอาไปซื้อของได้ จะไหลเข้าไปในพู้น เขาจะมีรถแบบเนี้ยค่ะ เอาไว้ขวดที่ว่าหยอดนี่ค่ะ ไปตลาดก็กลับถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน มารีวิวของให้ดูเหมือนเดิมนะคะ ได้นม วันนี้ได้ดอกไม้ด้วยค่ะ แล้วยายเจิ้มก็จะมานั่งพูดให้ฟังว่าดอกไม้อันนี้หมายความว่าอะไร มีความหมายว่ายังไง อันนั้นก็ขนมครัวซอง แล้วก็ผักสลัด ผักสลัดลด 30% ยายเจิ้มซื้อมากินเลยค่ะ มันก็ยังไม่เสีย นี่ก็มะนาว ไข่ไก่ แล้วก็อีหยังก่อนนะ กะทิ มะพร้าวล่ะค่ะ นี่ขนม ขนมขบเคี้ยว อันหอมแดงยายเจิมซื้อมาแล้ว โอ้ พระเอกเพิ่นสิเฮ็ดพิซซ่าอีกบ่น้อนี่ เพิ่นซื้อไอ้ชีสเฮ็ดพิซซ่ามาแล้วว่าซั่นเด้ว่า แล้วก็หมูนี่เบิด ทั้งหมูทั้งเนื้อปนกัน เพิ่นสิเฮ็ดอาหารของเพิ่นกินนั่นล่ะมั้ง อันนี้ไอ้เฮ็ด อันนี้หมูยายเจิมกินได้อยู่ หมูเฮ็ดพิซซ่า อันนี้ก็สะโพกหมูไว้กินคริสต์มาส อันนี้ก็ปลาแซลมอน ขนมปัง เก็บของเข้าตู้ก่อนเด้อค่ะ เอานมเข้าตู้ก่อน จั่งซี้ล่ะทุกคน สไตล์ยายเจิมคือเก่าหั่นล่ะ ซื้อมาแล้วก็มาอ้าง สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน ยายเจิมชนบทสวีเดน มื้อนี้ก็พาไปซื้อของ ได้แนวมาอ้างคือเก่าล่ะ พุ้นน่ะทุกคน ได้ครัวซองค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ มื้อนี้ได้แนวถืกใจหลายหลายทุกคน นี่ค่ะ อันนี้คือของมักยายเจิม ตัวใหญ่ตัวยาวเนี่ยค่ะ ปลาแซลมอน ตัวนี้ร้อยเท่าใดก็ เครื่องตัวนี่ล่ะค่ะ 159 โครน 159 โครนทุกคน เจิมก็ได้กินหลายมื้ออยู่เด้ล่ะ นี่ หากินบ่นะ นี่ด้านหลังก็สิเป็นจั่งซี้ค่ะ เพิ่นแล่มาแล้วเรียบร้อย ได้มาอ้างทุกคนนะเด้ ของชอบยายเจิม ปลาแซลมอนนะคะ ได้มาอ้าง ชิ้นไปชิ้นเป็นชิ้น ยายเจิมจะเอานึ่งใส่ผัก เฮ็ดในลาบปลาแซลมอน แจ่วปลาแซลมอน ป่นนะคะ เฮ็ดได้สารพัด เนี่ยค่ะ แล้วก็ได้ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ ดอกไม้เป็นสีแดง ดอกไม้อันนี้ อันยายเจิมสิมาบอกให้ฟังเด้อว่า อันมีความหมายว่าจั่งใด ยายเจิมก็บ่รู้ดอก อันถามสเตฟานเพิ่นก็อธิบายบ่เป็นคือกัน ดอกไม้อันนี้นะค่ะ ตอนยายเจิมมาอยู่ใหม่ๆเลยแม่นบ่ เพิ่นก็สิมีซื้อตอนวันคริสต์มาสเดือนธันวานะคะ เพิ่นก็สิมีดอกไม้อันเนี้ยค่ะ เดี๋ยวก็สิบานเป็นสีแดง สีแดงก็สิมีเป็นแบบสี่ทิศนะคะ ดอกไม้สี่ทิศอิหยังเพิ่นว่าเนาะ บานสีแดงออกมา มันสิมีสีแดงสีขาว แต่ว่าเพิ่นก็สิซื้อแต่สีแดง บางอันก็สิมีสองไอ้กิ่งออกมา อันนี้มีกิ่งเดียว กิ่งเดียวก็สิถูกแน่ ถ้ามีสองกิ่งก็สิแพงแน่นะค่ะ อันละ ไอ้ดอกไม้อันนี้ก็ จะมีตอนประดับตอนวันคริสต์มาสนะคะ เดือนธันวา เริ่มต้นเดือนธันวาก็จะมีดอกไม้อันนี้ อันนี้ก็ยังบ่ทันบาน ก็ว่าอีกจักมาจักอาทิตย์หนึ่งก็สิถึงคริสต์มาสก็สิบานพอดีนะคะ จะเป็นสีแดง สีแดงแบบนี้ค่ะ แดงแบบนี้ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งนำกันได้เลยค่ะ นี่ล่ะยายเจิมก็มีเว้าแนวเว้าให้ฟัง โอ้ย เว้าหลายแล้ว พาทุกคนมากินในครัวซองก่อน มาค่ะ มากินนำกันแซ่บๆ กับนม ซื้อมาสามอัน สามอันในเท่าใดก็ 26 โครน อันครัวซองนี่ก็สิกินก็สิคือบ้านเฮาหั่นล่ะ คือกันเบิดล่ะค่ะ ครัวซองจะมีแบบช็อกโกแลต จะมีแบบครัวซอง ครัวซองอิหยังก็ครัวซองเนยธรรมดานะคะ อันนี้ครัวซองแบบไม่ใส่ช็อกโกแลต เดี๋ยวก็จะเห็นดอกไม้บาน สีแดง เจิมจะเอาให้เบิ่งใกล้ๆ ก่อน เอาออกมาจั่งซี้แม่นบ่ค่ะ แม่เจิมมีกระตัง ก็สิเป็นหัวนะคะ ก็เอิ้นว่าเป็น บ้านเฮาก็เอิ้นหว่านแหละเนาะ บ้านเฮามีอยู่ ดอกไม้เนี่ย เป็นหว่านนั่นล่ะ หัวก็คือสิหัวหอมมันล่ะนะคะ ไปจั่งซี้ อยากอ่างอีก เอาแค่นี้แหละค่ะทุกคน พาไปซื้อของ เบิ่งวิวข้างทางคือเก่าหั่นล่ะ ไอ้วิดีโอยายเจิมนะคะ กิจวัตรประจำวันยายเจิมก็มีวิดีโอจั่งซี้ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถ้าชอบยายเจิมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ยายเจิมด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านทั่วโลกที่น่ารักทั่วโลก FC ใหม่ FC เก่า ที่มาเป็นกำลังใจให้ยายเจิมนะคะ ยายเจิมก็จะทำคลิปตามสไตล์ยายเจิมอย่างนี้ต่อไปนะคะ เพราะว่าสไตล์ใครสไตล์มัน จะไปเลียนแบบคนอื่นก็เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ แต่ก็ดูเอามาประกอบใช้อยู่ แต่ว่าจะเอาไปเลียนแบบคนอื่นมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเราสไตล์นี้ใช่ไหมคะทุกคน โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย